สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับ Mali Love Tarot Channel นะคะ วันนี้นะคะมาลีมีคลิปนะคะที่จะมาชวนเพื่อนๆทำนายกันนะคะ นั่นก็มีชื่อว่าข้อความ ที่เขา ต้องการที่จะส่งหาเรานะคะ หรือว่าต้องการที่จะให้เรารู้นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นส่งมาทาง message หรือว่าโทรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบต้องการให้เรารู้แหละข้อความนี้นะคะ เป็นข้อความที่เขาอยากจะส่งมาให้คุณนะคะมารีมี4กองไพ่มาให้เลือกนะคะ ก็ มารีจะเริ่มอ่านจากกองที่1กองที่2กองที่3นะคะ ก็เลือกตาม สัญลักษณ์หน้าไพ่ที่คุณชอบนะคะ หรือว่าจะเลือกตามหมายเลขก็ได้นะคะ นี่คือหมายเลข1นะคะ หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3นะคะ เลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเช็คกันดูเลยค่ะ ข้อความนะคะที่เขาอยากจะ ส่งมาหาเรานะคะ ข้อความ ที่คุณกองที่1นะคะ ที่เขาคนนั้นต้องการที่จะส่งหาเรานะคะ ข้อความว่าอะไร เขารออยู่นะคะ นี่กำลังรออยู่ คุณนัดกันหรือเปล่าคะ เนี่ยกำลังรออยู่นะ จะไปทานกาแฟด้วยกัน รออยู่ร้านกาแฟ อ๋อ เดี๋ยวสั่งกาแฟรอ ประมาณนี้เลยนะคะ ข้อความสั้นๆนะคะ ที่เขากำลังจะส่งมาถึงคุณนั่นก็คือ เขารอตัวเองอยู่ที่ร้านกาแฟนะ หรือไม่งั้นก็เขากำลังแบบรอตัวเองอยู่ที่ร้านอาหารนะ เดี๋ยวเราแบบไปเจอกันนะคะ นะ ก็เป็นข้อความที่น่ารัก อ่ะ แล้วถ้าเป็นข้อความเกี่ยวกับความรักล่ะ แล้วข้อความความรักล่ะคะ ข้อความความรักที่เขาอยากจะบอกหาคุณ ที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ขอ3ข้อความนะคะ ถ้าไปเจอกันเขาอาจจะบอกข้อความนี้แหละ เสพติดคุณแล้วนะ มีคุณอยู่ตลอดเวลา ออกแนวว่าคุณเป็นสารแห่งความสุขของเขาไปซะแล้วนะคะ ก็คือแบบอ๋อเสพติดคุณแล้วนะคะ ไม่มีเธอเหงาจังไม่ได้นะ คุณต้องรีบไปนะคะ เพราะว่าเขารอคุณอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วนะคะ เขาอยู่รอคุณอยู่ที่คาเฟ่แล้วนะ ต้องรีบไปเลยนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ก็อย่าไปยึดติดกับอดีต แล้วก็อย่าไปยึดติดกับอนาคตนะคะ เพราะมันยังมาไม่ถึง ให้เรามีความสุขในตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วข้อความสำหรับ Sexual Magic นะคะ Oracle นะคะ อยากจะบอกคู่ของคุณว่ายังไงนะคะ ว้าว คุณเป็นคู่ที่เข้ากันมากๆเลยนะคะSexual Magic ออกมาบอกว่าคุณน่ะเข้ากันได้มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะนิสัยนะคะ ไลฟ์สไตล์นะคะ ความชอบ รวมทั้งบุคลิกหน้าตาทุกอย่างรู้สึกว่ามันแบบกลมเกลียวกลมกลืน ซึ่งกันและกันแบบมันรู้สึกว่ามันแบบกลมกลืนก็คือแบบเคมีมันเข้ากันอะเคมีเข้ากันมากๆเลยนะคะ โอเค สำหรับคุณกองที่1ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและการกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกับคุณกองที่2ค่ะ วันนี้จะอ่านแบบ ค่อนข้างเร็วนะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบฟังคลิปที่แบบว่าสั้นๆเนาะ มีเวลาน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ข้อความที่เขาอยากส่งหาคุณนะคะ เนี่ยกำลังจะส่งหาคุณแล้วเนี่ย เหงาจัง อยากชวนไป ทำบุญ ไปทำบุญกันไหม นะคะ คือประมาณว่าตอนนี้อยู่คนเดียวรู้สึกเหงามากเลยนะ ไม่รู้จะทำยังไงดี รู้สึกแบบ คิดถึงคุณมากๆเลย คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างกันนะคะ แล้วเขาก็เลยแบบว่าเหมือนอยู่คนเดียว ตัวเองแบบ จะเป็นแบบว่าตัวเองแบบ ตัวเองเป็นยังไงบ้าง เขารู้สึกแบบเหงาจัง คิดถึงตัวเองมากเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าตัวเองแบบมีความสุขดีไหม อะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นข้อความที่ส่งถึงกันแบบ ห่วงใยอะไรนะคะ เป็นข้อความที่แบบว่าห่วงใยนะคะ แล้วก็เป็นข้อความแบบไหนอีก ข้อความเหมือนกับแบบว่าอยากชวนเราไปทำบุญด้วยก็ได้นะคะ อยากจะชวนเราไปทำบุญแบบอยากออกไปทำบุญอะไรเงี้ย แบบไปด้วยกันไหมอะไรแบบนี้นะคะ อยากชวนกันออกไปเนาะ แบบตอนนี้อยู่คนเดียวแบบโสดๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นอารมณ์แบบ คนโสดที่แท้ทรูนะคะนะ แล้วก็ ข้อความอะไรอีกคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณ ขอ3ข้อความนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปเรื่องระหว่างเรานะคะ อยากจะให้เรารู้ว่าเขาก็ค่อยเป็นเขาก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างช้า เพราะสังเกตว่า The Hierophant ขึ้นก็คือแบบว่าอยากให้เราเรียนรู้กันไปก่อน ก็คือคุณก็โสดเขาก็โสดนั่นแหละ แต่ว่าอยากให้เราแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ไม่ได้รีบเนาะ อยากให้เราอะรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากให้เราไว้ใจกัน อยากให้คุณไว้ใจเขาด้วยนะคะ มาอยู่ด้วยกันไหม ให้แบบว่าไว้ใจแล้วก็แบบค่อยๆเป็นค่อยไป แต่ว่าแบบชวนมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบว่าคนนี้แบบงองแงงหน่อยนะ <chuckles> จะเอายังไง คือประมาณว่า ถ้าเราอะศึกษากันดูกัน มันเป็นการมองอนาคตนะ เหมือนกับว่าเราอะค่อยๆเป็นค่อยๆไป รู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ พอให้เราแบบรู้สึกแบบมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน พอเสร็จแล้วก็มาอยู่ด้วยกันไหม อะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ เหมือนแบบเขาวางแผนในอนาคตไว้มาแบบนี้แหละ แล้วคุณแบบจะโอเคไหมนะคะ แล้วก็ขอคำแนะนำจาก Oracle ค่ะ Oracle ออกมาแนะนำนะคะ คู่ระหว่างคุณก็คือแบบว่าให้คุณมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนี่แหละนะคะ เพราะตอนนี้มันจะมีเหมือนกับว่ามันจะมีเหมือนคู่แข่งนะคะ เหมือนมือที่3ที่คอยเข้ามายุคอยเข้ามาแทรกตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาแบบเบี่ยงเบนความสนใจแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็คืออยากให้คู่ของคุณนะคะ มีความไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะนะ แล้วก็ ศึกษาดูใจกันไป เรื่อยๆนะคะ ค่อยๆค่อยๆดู ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูว่าแบบ ดูด้วยว่าเขาวอกแวกไหม หรือว่าเราวอกแวกไหม มีความมั่นคงให้กับกันด้วยไหมนะคะ เพราะว่าอนาคตก็เหมือนกับว่าถ้าเราแบบโอเคซึ่งกันและกันเราก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้แบบนี้นะคะ เหมือนเอาแล้วเขาก็ออกมาแนะนำนะคะนะ โอเคสำหรับคุณกองที่2ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและการกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกับคนกองที่3ค่ะ วันนี้มี3กอง โอ้ไฟดับ อ๋อขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้ไฟดับ มาต่อกับคุณกองที่3นะคะ คุณกองที่3ข้อความที่เขาอยากจะส่งหาคุณนะคะ ณ ตอนนี้เนาะ เป็นข้อความที่ว่า อยากมีคุณคอยที่จะแบบไปด้วยกันน่ะ ก็อยากจะชวนคุณไปที่ไหนสักที่ด้วยกันนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันไหม นะคะ เหมือนชวนคุณไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่าตังค์ไม่ค่อยมีอ่ะ มาช่วยกันแชร์ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ <chuckles> เนี่ยก็คือแบบว่าเขาอยากที่จะ เป็นข้อความที่แบบว่า อยากไปหา ได้ไหม คือมันเป็นข้อความแบบจีบอะ ข้อความแบบ เหมือนเขาอะจะจีบคุณนะคะ เหมือนเขาอะเห็นแล้วว่าคุณแบบคือคนที่ใช่นะคะ แล้วเขาก็เลยแบบว่าเขาอยากจะจีบคุณนะคะ จะเป็นข้อความแบบหวานๆแบบจีบๆนะคะ ก็ ไปหาได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปรับนะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไปรับไปแบบ ไปเที่ยวด้วยกันไหมนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปรับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันไหม ถ้าเราไปด้วยกันคงสนุกแน่เลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่งตัวเสร็จหรือยัง เดี๋ยวเข้าไปรับ เดี๋ยวเข้าไปหา อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือโดยรวมแล้วอ่ะ มันจะเป็นข้อความที่แบบว่า จีบอ่ะ ข้อความที่แบบจีบเราอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วขออีก3ข้อความ จากการ์ดข้อความนะคะ มันจะเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ แบบความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าความรู้สึกมันเกิดขึ้นเร็วมากก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าประทับใจคุณนะ เขามีความประทับใจในตัวคุณ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกเป็นห่วงก็ได้ คุณอาจจะส่งข้อความล่าสุดไปแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยเขานะคะ เขาอาจจะแบบ อยู่ระหว่างการเดินทางอะไรเงี้ยนะคะ ต้องต่อรถต่อลาต่อเรือต่อ อะไรแบบเนี้ย ต่อนั่งต่อเครื่องแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยเขานะคะ ในขณะที่เขากำลังเดินทางอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เลยแบบ เขาก็เลยบอกว่า ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ แล้วก็ Oracle นะคะ จะแนะนำคุณและเขาคนนั้นว่ายังไงคะ Oracle บอกว่านะคะ คุณและเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลกันเท่าไหร่นะคะ ให้มีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน ซึ่งดูแล้วอ่ะ คุณและเขาก็มีความซื่อสัตย์และมั่นคงให้กับกันและกันนะคะ คือแต่ละคนก็รู้ว่า มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็ ถึงแม้ว่า เราจะห่างไกลกันนะคะ เรามาเจอกันนะคะ แล้วเราก็มีการแยกจากกันนะคะ แต่เราก็มีความซื่อสัตย์แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะมี คุณมีเขาคนเดียว แล้วเขาก็มีคุณคนเดียวนะคะ เหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะที่ มีสลัก สัญลักษณ์ของคนนี้ไว้นะคะว่ามีเขานะคะ อยู่ มีแบบ ของขวัญแทนใจของขวัญแทนอะไรต่างกันนะคะว่าแบบว่ามีคุณถือไว้ก็คือแบบมีชิ้นเดียวนะคะก็คือว่ามีคุณคนเดียวนะคะหรือว่ามีเขาก็มีคุณคนเดียวแบบนี้นะคะให้มีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะคะนะอ่ะโอเคสำหรับ การกดติดตามนะคะแล้วก็กด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Mali Love Tarot นะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็พบเจอกับ Mali ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะอยากให้ Mali ทำคลิปที่มีหัวข้ออะไรก็ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะคะนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า